สวัสดีครับ มาพบกับผมช่างธีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ พี่ทำยังไงเมื่อรถคว่ำแล้วผมขี้เกียจไปส่งของอีก ผมอยากต่ออันเดิมที่ไปส่งอะ รู้สึกว่าความคิดเห็นนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ skin รถต่อไปนะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องกันเลยครับลำดับต่อไปนะครับ ให้เราเนี่ยมากด save เกมไว้ก่อนเลยนะครับ save ตรงไหนเราก็จะมาเกิดตรงนั้นนะครับ ตอนที่เราออกเกมไปนะครับ ให้เรากดคำว่า save เกมไปนะครับ แล้วให้เรากดคำว่า back ออกมาเลยนะครับ จากนั้นให้เราขับรถไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนรถเราเกิดอุบัติเหตุ พลิกคว่ำนั่นเองนะครับ ก็ขับต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปอีกทีหนึ่งตอนที่รถคว่ำนะครับ ก็จะพยายามให้มันคว่ำนะครับ โอ้โห เวลาอยากจะให้มันคว่ำนี่มันคว่ำยากเอาเรื่องนะครับ พยายามทำต่อไปครับ ความเร็วความเร็ว โอ้โห ไม่ยอมคว่ำสักทีครับ คว่ำไหมคว่ำไหมโอ้โห มัน drift แล้วครับ ไม่ยอมคว่ำเลยครับ โอเคครับ ในที่สุดก็เกิดอุบัติเหตุลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รอรถถลายไปเรื่อยๆนะครับ ตามทางครับ นี่แหละครับ หมุนติ้วๆไปเลย รถเราก็ลงข้างทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนการ save เกมแล้วนะครับ เราเนี่ยห้ามไปกดรถเครนสีแดงเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการยกเลิกงานนะครับ ให้เราเนี่ยกดเข้าไปยังปุ่มสองขีดด้านบนนะครับ มันก็จะมีเมนูอยู่นะครับ ให้เราอย่ากดคำว่า save นะครับ กดคำว่าออกไปครับ กดปุ่มออกไปนะครับ ออกเกมเฉยๆครับ ห้ามไป save มัน เราก็จะออกมาจากหน้าล็อบบี้ของเกมนะครับ จากนั้นให้เรากดเข้าไปใหม่นะครับ เราก็จะเด้งเข้ามาในตัวเกมนะครับ แล้วก็จะมาโผล่อยู่ตอนต้นคลิปนะครับ ที่ผมได้ save เกมไว้ตอนต้นคลิปนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับงานจะไม่หงายไปนะครับ แต่ มันไม่ได้เริ่มใหม่แบบจุดหน้ารับงานนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ save เกมไว้ตรงไหนนะครับ แล้วเราก็จะไปโผล่อย่างจุดที่เรา save ไว้ตอนล่าสุดเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ save ไว้ก็จะได้เริ่มใหม่ตั้งแต่หน้างานนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะ save เกมครับไปทีละนิดนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็ save ไว้บันทึกไว้นะครับ เวลารถเราคว่ำเราก็จะใช้วิธีนี้นะครับ นี่นะครับงานก็จะไม่หายนะครับ ของผมก็ save ไว้หยุดอยู่ณจุดตรงนี้นะครับ สามารถวิ่งต่อได้เลยนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือผู้เล่นที่ยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการ กู้รถโดยที่ไม่ต้องยกเลิกงานนะครับ สำหรับคนที่มีข้อสงสัยอย่างอื่นก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ อันไหนที่คนไม่เข้าใจกันจริง ผมก็จะทำคลิปตอบนะครับคอมเมนต์นี้นะครับ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลากันไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
I walk the fire with you.